ผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้อยู่ที่สะพานลอยนะครับ แล้วก็ ตรงข้ามโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัยนะครับ ก่อนถึงวัดป่าเลไลนิดหนึ่งนะครับ วัดป่าเลไลจะอยู่ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็จุดสังเกตตรงนี้กันก็คือจะมีเจดีย์นะครับ เจดีย์เป็นเห็นเป็นเจดีย์อิฐอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็คือสถานีรถไฟนะฮะ สถานีรถไฟจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ นี่ครับทางไปสถานีรถไฟสุพรรณบุรี ตรงนี้มีร้านส้มตำชานชลาด้วย อ่า ไปสถานีรถไฟนี่ไกลไหมฮะ
หนึ่งกิโลค่ะ
กิโลหนึ่งฮะครับ
กิโลเดียว
ไป อยู่ทางนี้นะครับ
มึงทำแล้วมึงก็วัดใหม่ลงเพื่อมึงไป วิหารบ้านเราสามกิโลนะมึง